มันก็จะแหลมชี้ออกมามันทำให้แบบรู้สึกว่ามันเป็นส่วนเกินในร่างกายมากๆครับ สวัสดีครับนิวหนวดพิธีกรรายการบันเทิงครับ รู้สึกว่าไขมันตรงหน้าอกเนี่ยคือส่วนเกินของชีวิตสุดๆเลยครับผมเพราะว่าแต่งตัวก็จะไม่มั่นใจ อย่างแรกเวลาใส่เสื้อยืดสมัยก่อนเนี่ยคือจะมาจับตรงหน้าอกก่อนเลยเพราะนมมันยื่นออกมาแล้วมันดูไม่เท่อะครับมันดูไม่หล่ออะใส่อะไรก็ไม่ smart คือเสื้อยืดขาวอันเนี้ยลืมไปได้เลยไม่ใส่แน่นอน บางทีก็ใส่ที่รัดนะครับผมเวลาแบบใส่ไปถ่ายรายการใส่ไปข้างนอกชิลๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบจะเสริมความมั่นใจ คิดเลยว่าวันหนึ่งยังไงอ่ะก็ต้องเอามันออกก่อนหน้าที่จะทำนี่คือกังวลมากแบบมากสุดๆเลยเพราะว่าเป็นคนกลัวเข็มกลัวการผ่าตัดคือชีวิตนี้เนี่ยไม่เคยผ่าตัดมาเลยแล้วสุดท้ายแล้วครับผมพอมาที่เนี่ยความกังวลมันหายไปหมดเลยครับเพราะว่าโห เขาแบบว่าดูแลดีมากแล้วก็ให้คำปรึกษาดีมากแล้วพูดชัดคุณหมอพูดละเอียด พูดแบบ step by step ว่าเราจะมาเจอกับอะไรบ้าง1 2 3 4มันทำให้คนที่ขี้กังวลอย่างเราอะคือคลายกังวลไปได้อันนี้คือก่อนจะมาแล้วนะครับพอเข้าไปห้องผ่าตัดแล้วเรารู้สึกว่าแบบว่าโอ้โห เหมือนห้องผ่าตัดในละครครับผม <laughs> ที่นี่ห้องผ่าตัดสวยมากเหมือนแบบห้องผ่าตัดในละครสุดๆนึกว่าตัวเองเป็นนักแสดงแต่คุณหมอเกมน่ารักมากครับคือคุณหมอพูดแบบเป็น step by step เลยว่าโอเค เดี๋ยวจะลงยาชานะครับเดี๋ยวจะดูดไขมันก่อนนะครับเครื่องมันจะสะเทือนประมาณนี้นะครับ ทุกคนบอกหมดเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเพราะฉะนั้นมันวางใจได้ง่ายๆเลยครับผมก็เรียกว่าพอมาถึงแล้วไม่กังวลอะไรเลยครับวิธีที่นิวเลือกนะครับผมในการผ่าตัดครั้งนี้คือการใช้ยาชาเฉพาะจุดครับผมฉีดยาชาเข้าไปตรงเฉพาะจุดก็คือตรงหน้าอกใช่ไหมครับผมฉีดก็ชิลมากเหมือนเข็มฉีดยาปกติเลยครับผมแล้วก็ยาชาถึงจริงครับแล้วทำแป๊บเดียวตื่นขึ้นมาถ่ายรูปได้ต่อเลยเรียกว่าเป็นสิ่งที่ตัดสินใจถูกมากๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในปีนี้ที่ทำเพื่อตัวเองเพราะว่าหลังจากทำมาก็รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นมากๆครับผมขนาดทีมสไตลิสต์ของรายการยังพูดเลยบอกว่าเดี๋ยวนี้หาเสื้อผ้าให้ใส่คือง่ายมากๆไม่ต้องมาพะวงกับโอ้โหนมที่มันแหลมออกมามันยื่นออกมายกนิ้วให้กับบริการหลังการผ่าตัดของที่นี่เลยครับผมว่าโอ้โหทำให้เราอะอุ่นใจมากๆเลยใน part ของการเป็นคนไข้แล้วก็การดูแลก็ดีมากครับเพราะว่ามันจะมีการฉายแสงการนวดหน้าอกคือเขาจะบอกหมดเลยว่าอาการที่จะเกิดขึ้นคืออะไร1 2 3 4คุณอาจจะแพ้พลาสเตอร์นะคุณอาจจะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งพอมันเกิดอาการอะไรต่างๆอ่ะเอฟเฟกต์ที่มันต้องมีอยู่แล้วเนาะเวลาผ่าตัดอ่ะ เราก็เลยรู้สึกวางใจแล้วก็สบายใจมากเอาจริงๆนิวว่าคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยคงจะหาข้อมูลมาจากหลายๆที่และรวมถึงที่นี่ด้วยนะครับ Rattinan Clinic นิวในฐานะคนที่เป็นประสบการณ์ตรงแล้วก็เพิ่งผ่านการผ่าตัดนะครับผมสำหรับการผ่านมแหลมแล้วก็การดูดไขมันตรงหน้าอกออกนิวจะบอกว่าที่นี่คือดูแลดีมากจริงๆแล้วแผลเล็กมากนี่คือสิ่งที่ทุกคนเซอร์ไพรส์มากเวลาเปิดให้ใครดูรอยแผลทุกคนจะแบบเฮ้ยนิวแค่นี้เองเหรอใช่ ดิวก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าแผลมันเล็กมากครับผมนี่แผลอยู่ตรงนี้ 1 จุด แล้วก็ตรงหัวนมอีก 1 จุด อย่าตัดสินใจนาน เพราะนิวรู้สึกว่า เรารู้กันเนาะรู้กันอยู่ คนที่แบบนมยื่นหน้าอกยื่นอะส่วนเนี้ยมันทำลายความมั่นใจเราขนาดไหน เพราะฉะนั้นคุณลองเปิดใจแล้วก็ลองมาปรึกษาหมอที่นี่ครับ Rattinan Clinic นะครับผมคุณก็จะพบทางสว่างและความชิลแบบนิวหนวดครับ